โอเค สวัสดีครับนะครับ หมอวัวตัวด่วนวันนี้เราเข้ามาทำงาน วันนี้มาผสมแม่ตัวนี้เนาะ นะครับ ตัวดำ ตัวหลายๆตัวเราผสมแม่นู้นเราผสมผ่านไปแล้ว แม่สาวตัวนี้ผ่านไปแล้วนะครับแม่เฒ่าข้างโอ้ย แม่เฒ่าเขายาวข้างในผ่านแล้วนะครับ3ตัว ตัวนี้มันผอมเกินนะครับต้องให้สมบูรณ์กว่านี้หน่อย นะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นสัตว์ คอกเดิมนะครับเพิ่มเติมคือตัวใหม่วันนี้มาผสมตัวนี้ใช้วีโก้2ล้านเป็นแม่วัวสาวนะครับ คอกที่ ปรับปรุงพันธุ์โดยใช้พ่อ KF31 นะครับในปีที่แล้วก็คือใช้ KF31 ทุกตัว นะครับก็มาดูพัฒนาการผ่านมาประมาณ1เดือนเนาะนะครับน้องๆลูกของ KF31 นะครับถือว่าพัฒนาการดี นะครับ ก็มีขายออกไปนะแกขายออกไป2คู่ นะครับ เป็นคู่ที่เป็นลูกตัวผู้ของ31แต่ว่าถามว่าสวยไหมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ เด็กๆพวกนี้ก็ทำเขาเรียบร้อยแล้วแหละนะ นี่ อาจจะไม่ได้เข้าไปนะครับนี่ดูพัฒนาการตัวนี้ก็ น่าจะ3เดือนกว่า3เดือนนะครับตัวเนี้ย ใช่นะครับตัวนี้3เดือน 3เดือนเต็มเพราะว่าคลอดช่วงปีใหม่ นะครับ เนี่ยตัวนี้หันหลังให้เราถือว่าพัฒนาการดีนะครับนี่แม่เขาก็ผอมๆอยู่ข้างหลังนี่เลยตัวที่ยังไม่เป็นสัตว์นี่แหละ อันนี้ก็ KF31 นะครับเพศผู้แต่ตัวนี้เราไม่ได้ผสมนะ เป็นลูกของตัวสูงๆนู่นนะครับก็เหมือนกับแม่นั่นแหละ แต่ว่าเขาซื้อติด โอ้ไม่ใช่สิ ตัวนี้ลูก31อ๋อไม่ใช่ขอโทษด้วยนะครับผมเริ่มมั่วละตอนนี้ลูกพ่อผสมตัวนะครับบางๆตัวนี้ นี่มันหน้าเหมือนตัวนี้ อันนี้ถึงจะเป็นลูก KF31 นี่จะเข้า1ปี กับแม่ตัวนี้นะครับแม่ตัวสูงๆตัวใหญ่ๆเนี่ย เห็นไหมครับ ก็หน้าเหมือนแม่แต่ว่าถามว่า ใช่31ไหมก็มีความคล้ายคลึงแต่ตัวนี้เราไม่ได้ผสมเพราะว่า เจ้าของวัวเขาซื้อติดท้องมาผมมาล้างมือ อันนี้เจ็บตัวนิดหน่อย นะครับ ขอเดินลัดเลาะกลับไป เดินไปก็จะเปิดอันนี้โดนเข้าที่ ขานะครับแต่ถักๆแต่ว่าก็เอาเรื่องเหมือนกัน ด้วยความที่เป็นวัวสาวนะครับเขาก็จะดิ้นจะเตะได้ทุกท่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าเตะท่ามาตรฐานนี่คือไม่ได้เตะเราหรอกครับแต่ถ้าเตะท่าแปลกๆเนี่ยยันอย่างเงี้ย ก็ โดนเฉียวๆเนาะ นะครับ เฉียวๆแต่ก็เจ็บนะเพราะว่าแรงเขาเยอะนะครับ แรงน้องเขาเยอะ อันนี้ KF31 ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะ ตัวที่แข้งขาใหญ่ๆแกขายออกไปแล้ว เหลือตัวนี้ที่เป็นตัวผู้ที่ถามว่า เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ได้ไหมก็ ผมว่าโอเคอยู่นะถือว่าเป็นการพูดคุยกันเนาะ นะครับ ตัวนี้ อาจจะไม่ได้หนาเท่าตัวที่แกขายออกไปแต่ว่าตัวนี้ก็สามารถทำพ่อได้เป็น KF31 ที่เกิดจากพ่อขาวจากแม่ขาว แม่เขาตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันมุมชีดสวยนะครับ ย่นหนานะครับดูหน้าตาแต่เขายังไม่ได้ทำเขาเพราะว่าคุณพี่แก ไม่คิดว่าจะเอาเก็บไว้นะครับตัวนี้ก็เลยไม่ทำเขา ก็ถ้าใครสนใจนะครับเข้ามาดูได้ นะครับมาซื้อไว้ก็ได้แล้วก็ขอให้ มาทำเขาไว้แล้วหย่านมค่อยมาเอาราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ แกก็คิดว่าแกจะปล่อยออกเป็นวัวเนื้อวัวธรรมดาเลยก็เลยไม่ทำเขาเพราะว่าตัวอื่นทำหมดแล้วอันนี้อายุจะเข้า3เดือนนะครับ นี่มุมชีสดีนะตัวนี้ แล้วก็โครงสร้างดีนะครับหนานะครับตัวนี้จุดเด่นของตัวนี้ลูกวัวตัวนี้เลยก็คือมุมชีสกับลึง ที่ค่อนข้างหนานะครับ ใครจะเอาก็ ติดต่อไว้นะครับมาทำเขาไว้ก่อนเดี๋ยวมันอายุเยอะมันจะทำลำบากนะครับ อันนี้เจ้าของเขาไม่ทำเพราะว่าเขาไม่คิดว่าเขาจะเก็บไว้ นะครับเราก็มาจองไว้มาซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนี้แหละนะครับหย่านม 8-9 เดือนเราก็ค่อยมาย้ายเอาตัวนี้ทำพ่อได้นะครับเสียดายนะครับถ้าจะเอาน้องไปทำขุนทำอะไรเนี่ยเสียดายเพราะว่าเหลี่ยมตัวเขาสวยนะครับ นี่ คอกอยู่บ้านท่าอุทัยตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูอันนี้คือแม่เขาเป็นแม่เทาโบ๊ทที่ไม่ได้หนามากแต่ว่าเขาส่งลูกเก่งแม่ตัวนี้นะครับ นี่ ถ้าถามว่าพี่เขาตัวไหนพี่เขาน่าจะเป็นตัวที่เรามาผสมแม่เทาดำตัวนี้ นั่นตัวนี้เกิดจากพ่อผสมตัวเลยนะครับนี่ ก็ส่งลูกดีครับแม่ตัวนี้ อันนี้ก็ KF31 เหมือนกัน เพศเมีย นี่เป็นชุดที่เราเข้ามาผสมนะครับชุดเล็กๆพวกนี้ นี่ก็เหมือนกัน นะครับตัวนี้สีอาจจะไม่ได้ ท้องพื้นท้องเขาอาจจะขาวนะเพราะว่าแม่เขาขาวแต่แม่เขาได้โบ๊ทนะครับขอบโบ๊ทเครื่องบรัมเครื่องโบ๊ท นะครับ ลูกก็เลยถ่ายทอดสีทางพ่อได้ นะครับ แทบจะทั้งหมดก็สีเหมือนเจ้า KF31 นะครับผมว่าสวยนะตัวนี้นะครับนี่ดูทรงดูท้าย ไม่มีที่ติครับตัวนี้ ทำพ่อคุมฝูงได้ หน้าสวย ดูความย่นของหน้า นะครับ เป็นลูกวัวที่สวยอีกหนึ่งตัว นะครับ เป็นลูกวัวที่สวยอีกหนึ่งตัว แต่ถามว่าถ้ากับตัวที่แกขายไปก่อนหน้านี้มันจะมีคู่กันตัวนี้ ตัวนั้นแข้งขาใหญ่กว่านะครับ ตัวนั้นขายไปพร้อมกับแม่ นะครับตัวนั้นแข้งขาใหญ่กว่า หนากว่าตัวนี้ อายุน้อยกว่าประมาณ 2 สัปดาห์ นะครับ อันนี้ก็จะเข้า 2 เดือนกว่า จะเข้า 3 เดือน จะเป็นน้องของตัวนั้นอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์เช่นกัน มันจะคลอดไล่ๆกันเนาะ นะครับ นี่คลอดไล่ๆกัน 2 สัปดาห์ นะครับ ถ้าหลายๆคนชอบก็สามารถติดต่อผ่านศรีจันทร์ฟาร์มได้หรือว่าติดต่อผ่านหมอวัวเราก็ได้นะครับ สวยเลย โอเค คลิปนี้คง พาชมเพียงเท่านี้นะครับ วัวคอกนี้ก็จะมี ขายอยู่นะครับ มีขายแม่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยไซส์แม่เขาเนี้ยเขาก็ขายอยู่ เขาจะเก็บลูกที่ทำเขาไว้นะครับ ว่าเยอะเกินนะครับพื้นที่เลี้ยงไม่เพียงพอ ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมลาไปแล้วเพียงเท่านี้นะได้เห็นมุมท้ายด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ